สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพัชชา ปารีวงศ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสามเลขที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสารประกอบอินทรีย์ในชีวิตประจำวันในหัวข้อ Chocolate Chemistry ค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น Dark Chocolate Milk Chocolate และ White Chocolate ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าช็อกโกแลตเหล่านี้จะมีอะไรอยู่ข้างในกันบ้าง เริ่มกันที่ Dark Chocolate นะคะ Dark Chocolate มีส่วนผสมของโกโก้มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของโกโก้มีส่วนประกอบของสารทีโอโบมีน ทีโอโบมีนเป็นสารตระกูลของอัลคาลอยด์ มีรสชาติขม สามารถพบได้ในโกโก้และช็อกโกแลตค่ะ และยังช่วยขับปัสสาวะ คลายกล้ามเนื้อ โดยสารทีโอโบมีนนี้จะเป็นพิษต่อสุนัข ทำให้เกิดอัตราการตายเฉลี่ยของสุนัขอยู่ที่ สามร้อย มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว นอกจากประกอบด้วยสารทีโอโบมีนแล้ว ยังประกอบด้วยสารฟีเนไทลามีน ที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราปรับสภาพอารมณ์ หรือความรู้สึกของเราได้ดีขึ้น หรือเคลิ้มเคลิ้มนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ milk chocolate นะคะ milk chocolate จะมีส่วนผสมของโกโก้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเติมวานิลาลงไปในช็อกโกแลตเพื่อเพิ่มรสชาติให้ดีขึ้นค่ะ โดยช็อกโกแลตของอเมริกามักจะใส่กรด uric acid เข้าไป ซึ่งจะเพิ่มความเปรี้ยวให้กับช็อกโกแลตค่ะ และสุดท้าย white chocolate ค่ะ white chocolate มีส่วนประกอบของโกโก้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่มีส่วนประกอบของโกโก้เลย ในส่วนของ white chocolate จะมีส่วนประกอบเพียงแค่เนยโกโก้หรือ cocoa butter น้ำตาล และนมเท่านั้น ในส่วนของ cocoa butter จะประกอบไปด้วยไขมันหลายชนิด ส่วนใหญ่จะเป็นกรด stearic acid ที่สามารถพบได้ในไขมันทั่วไปในธรรมชาติค่ะ และกรดปาลมิติก acid เป็นกรดไขมันอิ่มตัว สามารถพบได้ในผลิตภัณฑ์นมหรือเนื้อสัตว์เป็นต้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ